สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเตรียมพาท่านผู้ชมไปลุยอีกแล้วนะครับชนิดที่เรียกว่าเอออย่างที่บอกเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับซ้ายติดผาขวาติดเหวแต่วันนี้เนี่ยติดมากกว่านะครับแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยรายการโรงเรียนของหนูเนี่ยพื้นฐานของโรงเรียนของหนูก็คือ เราเข้าไปสำรวจในป่าลึกจริงๆครับลึกชนิดที่เรียกว่า เออแทบจะไม่ค่อยมีใครเข้าไปช่วยเหลือเลยแม้กระทั่งทางหน่วยงานราชการเองแต่วันนี้เนี่ย ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่อำเภอสบเมยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้ชมครับที่นั่นเนี่ยเป็นชื่อว่าโรงเรียนบ้านอุมโละเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านล่องแพนะครับท่านผู้ชมครับ มีเด็กๆอยู่เกือบเกือบร้อยคนที่เขาขาด สิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านการศึกษานะครับ อาจจะดูภาพภาพลักษณ์โดยรวมเนี่ยอาจจะดูดีหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กเขาขาดจริงๆเราต้องการให้ให้ต่อยอด การช่วยเหลือพวกเขาจริงๆนะครับดังนั้นวันนี้ไปเลยไปดูเลยนะครับที่บ้านอุมเลอะเป็นโรงเรียนสาขาของบ้านล่องแพ ของอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนดูแล้วครับแล้วก็เตรียมจดว่าเด็กๆต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างแล้วติดต่อมาอย่างเรานะครับท่านผู้ชมครับชมได้เลยครับ
วันนี้เราทีมสำรวจรายการโรงเรียนของหนู เราเดินทางแบบเคยๆนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม จุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่ตรงนี้ ชาวบ้านเรียกว่าแม่เงา เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก กับอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน แน่นอนเมื่อกล่าวถึงสองอำเภอนี้นั้น ย่อมหมายถึง ป่าเขาลำเนาไพรเป็นสำคัญค่ะท่านผู้ชม เราลัดเลาะไปตามไหล่เขาที่มันจะสูงขึ้น สูงขึ้นไปทีละนิด ทีละนิด กว่าจะรู้ตัวว่าอยู่สูง มันก็เห็นแม่น้ำแม่เงาเหลือเส้นเล็กๆแล้ว แต่นั่นยังไม่น่าตกใจเท่าใด ถ้าเรามารวมกันแบบรถคันเดียว โดดๆ เส้นทางนี้ ถ้าเมื่อใด มีรถวิ่งสวนมา บนหน้าผานี้มันก็น่ากลัวเหมือนกัน แต่สำหรับเราโรงเรียนของหนูมันชินซะแล้วกับเส้นทางเช่นนี้ ซ้ายผาขวาเหว ยี่สิบสี่ ปี แทบจะไม่เคยมีอุบัติเหตุเลย มันจึงซึมเข้าไปในสายเลือดของนักเดินทางกลางป่าอย่างพวกเรา เราเดินทางมาได้สักพัก สิ่งสะดุดตาก็ปรากฏให้เห็น โรงเรียนสีสดใสกลางป่า ชื่อโรงเรียนบ้านล่องแพ สาขาบ้านอุ่มโละ ใครนะเป็นคนจัดสรรให้ สวยงามและสดใส เราจึงแวะเข้าไปทักทายครูที่โรงเรียน และเด็กๆที่มาโรงเรียน แม้ว่าช่วงที่เรามานี้จะเป็นช่วงปิดโรงเรียน แต่การมาของเราปิดข่าวบนภูเขาไม่ได้ ครูจึงจัดเด็กๆมาไว้เพื่อต้อนรับเรา แม้ว่าโรงเรียนที่เห็นจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ของทางรายการเราที่จะช่วยเหลือ แต่ครูก็มีความหวังว่าจะได้ระบายความรู้สึกในใจให้เราได้รับรู้บ้าง
คือเราเรามีแนวคิดว่าถ้าโรงเรียนมันสดใสนะครับเด็กก็คงจะดีใจชอบที่อยากจะมาเรียนนะฮะให้ให้เขารู้สึกสดชื่นมีอะไรเร้าใจใหม่ๆมีรูปการ์ตูน มีรูปดอกไม้อย่างเงี้ยครับเพื่อเพื่อให้เขารู้สึกว่าเออมาโรงเรียนแล้วมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนคุกนะครับอยากให้เขายิ้มแย้มอยากให้เขาสนุกสนานร่าเริงเหมือนสีสันของของอาคารเรียนครับ เออส่วนใหญ่ปัญหาที่เราประสบจริงๆเลยก็คือปัญหาเรื่องความยากจนของของชุมชนนะครับปัญหาทางภาวะเศรษฐกิจความหาปัญหาเรื่องของความทุรกันดารของสภาพพื้นที่นะครับทำให้เราเราดูแลนักเรียนเนี่ยได้ลำบากนะครับ แล้วก็งบประมาณที่รัฐสนับสนุนเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนบ้างงบครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างบ้างนะเนื่องจากเขตพื้นที่เรามันเป็นเขตที่ทุรกันดารเหมือนกันหมดนะครับเพราะนั้นก็มีโรงเรียนแบบนี้เยอะนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับปัจจุบันก็ขาดแคลนเรื่องของอาคารเรียนเรื่องของห้องเรียนอุปกรณ์การเรียนครับเราอยากได้อาคารเรียนฮะเราอยากได้ที่สำหรับให้มีนักเรียนที่ได้ได้ได้เล่นได้เรียนอย่างมีความสุขสนุกสนานอยากมีห้องสมุดมีมุมสำหรับเด็กได้อ่านหนังสือค้นคว้าตอนนี้เราเราขาดแคลนเรื่องเรื่องห้องเหล่านี้บางทีเราต้องเอาเด็กไปนั่งเรียนอยู่ในโรงอาหารที่ที่เราทำกันเองชั่วคราวหรือเรียนรวมห้องกันอย่างนี้เป็นต้นฮะหรือใช้หอพักนักเรียนที่เราสร้างขึ้นเองเนี่ยเป็นห้องเรียนกลางคืนก็ปรับเป็นห้องนอนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
จริงอย่างที่ครูบอก อาคารเรียนที่มีอยู่ น่าจะยังไม่พอสำหรับเด็กๆที่เพิ่มขึ้นทุกปี และที่สำคัญที่นี่เป็นกลางป่าลึก อย่างน้อยสองชั่วโมงแหละจากปากทางมาที่นี่ ครูต้องนอนค้างที่โรงเรียนทุกวัน ครูผู้ชายไม่เท่าใดหรอกกับการอยู่กลางป่า แต่ครูผู้หญิงสิน่าเป็นห่วงความปลอดภัย ดังนั้นอาคารที่เห็นจึงต้องแบ่งอย่างน้อยหนึ่งอาคารเป็นที่พักสำหรับครูผู้หญิง
เรา เราพยายามที่จะบอกทุกๆคนเสมอว่า พื้นที่ที่มันเป็นประเทศไทยเหมือนกันแต่บางครั้งความด้อยโอกาสของอีกพื้นที่หนึ่งกับความที่เกินของอีกที่หนึ่งเนี่ยเราอยากอยากจะขอส่วนเกินของจากที่หนึ่งมาเติมเต็ม ให้กับพื้นที่ที่เขาเขาเขายังด้อยฮะเพราะว่าลำพังพวกผม เราก็ทำกันได้เต็มที่ก็มีศักยภาพกันทำกันได้แค่นี้เราอยากได้คนที่มีศักยภาพสูง มี จิตศรัทธาเชื่อมั่นในการพัฒนาคุณภาพคนเพื่อจะไปพัฒนาชาติต่อไปนะมาร่วมร่วมกับเราช่วยเรา เพราะว่า อย่างน้อยมันก็คือประเทศไทยเหมือนกันฮะ ผมไม่อยากเห็นที่นี่ถูกลืม ไม่อยากเห็นที่นี่ถูกผลักออกจากแผนที่ประเทศไทย อยากให้เขาเติบโตมาเป็นคนไทยด้วยความสมบูรณ์ภาคภูมิใจในความเป็นไทยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าคนไทยเรารักกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยากให้เขาต้องคิดว่าเขาเป็นคนชนชั้นสองชนชั้นสามที่อยู่ในประเทศไทยเลยครับครับก็ขอขอขอความช่วยเหลือจากจากทุกหน่วยงานนะครับครับ
เมื่อเราเข้ามาตามคำเชิญของครูและรับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว จึงอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ใครสนใจที่จะร่วมสร้างโอกาสให้เด็กนักเรียนที่นี่โรงเรียนบ้านล่องแพ สาขาบ้านอุมโละก็บอกมายังเราได้ จากสิ่งที่เห็นจากเรื่องที่รู้เราจึงไม่อาจมองข้ามสิ่งที่เราเห็นได้ เพราะบางครั้งภายนอกก็เป็นสิ่งลวงตาได้เหมือนกัน เรายังคงเดินทางไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆแบบชนิดไม่รู้ว่าอีกนานไหมจะถึง สองข้างทางยังคงเป็นป่าที่โล้นอันเนื่องมาจากการเตรียมผืนดินไว้เพาะปลูกของชาวบ้านในแถบนี้ป่าสีเขียว เราจะได้เห็นเป็นหย่อมๆเหมือนกับแนวป่าโล้นที่เป็นเช่นนี้เพราะชาวบ้านแต่ละครอบครัว มีผืนดินเพาะปลูกแบบกระจายหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าการเพาะปลูกแบบป่าเลื่อนลอย วิวัฒนาการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนหนึ่งครอบครัวมีพื้นที่เพาะปลูก สามถึงห้า แปลง ปีนี้เตรียมผืนนี้เพาะปลูก อีกสี่ปีที่เหลือก็จะทิ้งไว้เป็นป่าเบญจพรรณ ดังนั้นในหนึ่งแปลงเมื่อใช้เพาะปลูกแล้วจะถูกทิ้งไว้ สามถึงห้า ปีจึงจะกลับมาใช้ปลูกอีกครั้ง แต่ที่เราเห็นแบบล้นๆทั่วภาคเหนือ เช่นที่น่านหรืออีสานตอนบนที่เลย แบบนั้นเขาเรียกว่านายทุนถางป่าไม่ใช่ไร่เลื่อนลอยอย่างที่ชาวไทยภูเขาเขาทำกัน เราเดินทางตัดแนวป่าที่เล่าไปแล้ว ผ่านหมู่บ้าน ขับรถเฉียดเฉียดเหวไปตลอดทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร มันเป็นทางภูเขาทั้งสิ้น นี่ถ้าเป็นฤดูฝน การเดินทางคงไม่สะดวกเช่นนี้ และเมื่อมานึกถึงครูที่จะเข้ามาสอน มันจะเป็นอย่างไรในฤดูฝน เราเดินทางมาได้อีกไม่นานเท่าใด ในขณะที่ใจปล่อยว่าง คิดถึงการเดินทางของครูในป่าหน้าฝน เราก็มาถึงโรงเรียน เสียงอ่านหนังสือและเสียงครูสอน ดังมาถึงที่เราจอดรถ ไม่รอให้โอกาสผ่านไปแบบเสียเปล่า ทีมงานหยิบกล้องและเริ่มถ่ายทำทันที ที่นี่เป็นโรงเรียนที่ชื่อบ้านอุมโลดเหนือ อยู่ในเขตการศึกษาที่รับผิดชอบของอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เช่นกัน ครูรู้ว่าเราจะมา ก็เลยชวนเด็กๆมาต้อนรับ แต่เมื่อเรายังมาไม่ถึง ครูก็เลยสอนพิเศษให้กับเด็กๆเพื่อรอเรา
รับผิดชอบคือหนึ่ง ด้านการบริหารโรงเรียนครับ ด้านทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานบุคลากร สถานที่คือมีหน้าที่คล้ายๆผอ.แล้วก็รับการสอนประจำชั้นอีกหนึ่งห้องเรียนครับคือชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับผม ก็ผมรักษาการได้กำลังครบจะครบปีครับเพราะว่า ในการพัฒนานะครับ โรงเรียนอุ้มโลเหนือ เปิดการเรียนการสอนนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง สองและถึงประถมปีที่หกครับผมเปิดครบทุกชั้นเรียนแล้วก็ มีห้องเรียนอยู่สี่ห้องเรียนนะครับ อนุบาลก็รวมกับอนุบาลหนึ่งและสองครับ ระดับประถมก็ หนึ่งกับสองแล้วก็ปสามกับปสี่และปห้ากับปหกรวมกันเป็นห้องละหนึ่งห้องต่อสองห้องเรียนนะครับ อุปกรณ์การเรียนก็ขาดแคลนอยู่ครับแล้วก็ ส่วนมากจะเป็นสมุดหนังสือแล้วก็ เกี่ยวกับห้องสมุด ให้ขาดเกี่ยวกับ หนังสือแบบ เหมาะสมกับวัยที่ต้องการอย่างนี้ครับ เพราะว่าเป็นที่บริจาคมาเป็นนิตยสารหรือ หนังสือที่บริจาคมาเป็นส่วนมากจะไม่เกี่ยวกับ ความเหมาะสมของวัยครับ โต๊ะเก้าอี้ของโรงเรียนนะครับทั้งหมด ส่วนมากไม่ครบห้องเรียนเลยครับเพราะ จะเป็นแบบ ประกอบเองเป็นโต๊ะยาวๆหรือที่ได้รับจัดสรรมาก็ มีประมาณสามสิบชุดนะครับยังขาดอีกเยอะครับ
วันนี้ที่เรามาเด็กๆเหล่านี้อยู่ในหมู่บ้านบ้าง ห่างไปสัก สองถึงสาม กิโลบ้าง มาเพื่อเจอกับเรา เด็กๆเป็นชาวไทยภูเขาทั้งสิ้น ตรงนี้เป็นโรงเรียนประถม เมื่อเรียนจบที่นี่ก็จะลงไปที่อีกหมู่บ้านที่อยู่ไกลออกไปเจ็ดกิโลเมตร ที่นั่นจะเป็นโรงเรียนมัธยมกลางป่า เด็กๆจะได้เรียนแบบประจำ ดังนั้นเด็กๆที่นี่ทุกคนจึงมีความฝันที่จะเรียนสูงขึ้นที่โรงเรียนมัธยม ครูที่นี่ส่วนใหญ่เป็นครูผู้หญิง มาสอนแบบที่เรียกว่ามีจิตมีใจเป็นทุนที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆในป่าในดอย เรื่องเงินตอบแทนไม่ต้องพูดถึง มันน้อยกว่าในเมือง ทั้งที่มันลำบากกว่าในเมือง แต่ครูเหล่านี้ก็ยากที่จะมาสอนที่แบบนี้ เพราะคำเดียว สงสารเด็ก
มันมีความผูกพันนะคะ ถามจริงๆว่า ท้อท้อในบางครั้งค่ะเวลาหน้าฝนนี่จะท้อมากค่ะเพราะว่าบางครั้งเราต้องเดิน ไม่ได้ไม่ได้ มีมอเตอร์ไซค์หรือมีรถยนต์มาแล้ว ในหมู่บ้านนี่จะมีมีรถยนต์ก็จริงอะค่ะแต่ว่ามันจะ เดินทางลำบากค่ะไปไหนทีก็ต้องบางทีชาวบ้านก็ต้องเดินเราก็ต้องเดินกับเขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเด็กๆแล้วก็ชาวบ้านเขาน่ารักอะค่ะเราก็ได้กำลังใจจากตรงนี้อะค่ะ ความคาดหวังค่ะอย่างอย่างหนูนี่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารให้เป็นครูวิชาการนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนค่ะอยากให้เด็กๆน่ะมาโรงเรียน ทุกวัน แล้วก็เรียนหนังสือให้เก่งๆเพื่อว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าค่ะเขาก็จะได้ใช้วิชาเนี่ยไปทำงานค่ะ อนาคตอ่ะอยากให้เขาได้ได้เรียนสูงๆค่ะ พยายามจะพูดตลอดเวลาในการเรียนการสอนจะยกตัวอย่างยกตัวอย่างตัวเองนะคะเพราะว่าเป็นคนเรียนไม่เก่งนะคะ ก็บอกว่า ถ้าจัดอยู่ในระดับกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่อยู่เหมือนที่โหลในห้องอะค่ะที่ว่าเออแต่เรามีความพยายาม ค่ะ ถึงเราเรียนไม่เก่งเราขาดโอกาส เราก็สามารถที่จะ หาอะไรก็ได้เพื่อมาทดแทนตัวเองถ้าเราขยัน มันก็จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จเหมือนครูทุกวันนี้อะค่ะ
ในวันที่เรามานี้เป็นวันปิดเทอมใหญ่ ในวันนี้เปิดเทอมแล้ว เด็กคงจะมาเรียนเต็มทุกอาคาร แต่นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีเด็กส่วนหนึ่งนั่งเรียน หนึ่งห้องต่อสองชั้นเรียน และเด็กอีกส่วนหนึ่งต้องเรียนในอาคารที่เก่าที่พังๆอยู่ เพราะไม่มีอาคารเรียนพอที่จะรองรับ และบางทีโคนร่มไม้ ถ้าอากาศร้อนมากหรือหนาวมาก เด็กๆก็จะมาใช้ร่มไม้เรียน ครูส่วนใหญ่ที่นี่รักเด็ก และเด็กๆทุกคนก็รักและเคารพครู มันจะเป็นความผูกพันระหว่างกัน ซึ่งหาไม่ค่อยได้กับเด็กๆในเมือง ครูที่นี่ทุกคนที่ขึ้นมาสอน จะต้องนอนที่โรงเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ เย็นก็ลงไปบ้าง และเมื่อขึ้นมาก็จะมีอาหารแห้งมาฝากเด็กๆ นั่นหมายความว่าเงินเดือนของครูนอกจากจะนำมาใช้ในครอบครัวแล้ว ก็ยังต้องนำมาใช้จ่ายสำหรับเด็กที่โรงเรียนส่วนหนึ่งด้วย นี่คือชีวิตครูดอยที่อยู่ไกลปืนเที่ยง แต่ทุกครั้งที่มีกลุ่มคนมาเยี่ยมมาเยียน ครูก็จะมีความหวังเพื่อเด็กๆเสมอ แม้ว่าบางครั้งส่วนใหญ่จะเป็นความหวังแบบลมๆแล้งๆก็ตาม แต่มันก็เป็นความหวังอยู่นั่นเอง
แรงบันดาลใจครั้งแรกเลยเคยดูรายการต่างๆที่เกี่ยวกับ ถ่ายทำเกี่ยวกับโรงเรียนต่างๆเนี่ยค่ะเพราะว่าเราเรียนเรียนครูมาใช่ไหมคะเราก็อยากจะมาทำตรงนี้เพราะว่าโรงเรียนของรัฐหรือโรงเรียนที่อยู่ในเมืองมันเจริญแล้วซึ่งเด็กที่นี่ยังต้องการครูและยังต้องการบุคลากรต่างๆที่มาช่วยพัฒนาในการจัดกระบวนการเรียนการสอนให้เขาอะค่ะยังน้อยแล้วก็ยังขาดเราก็เลยอยากจะมาเติมเต็มให้กับเด็กที่นี่ถ้ามีเราหนึ่งคนมาแล้วเหมือนจะมาเติมเต็มให้กับเด็กที่นี่เด็กเขาก็จะมีความสุขและเราก็มีความสุขในการจัดการเรียนการสอนให้เขาค่ะ ถามว่าเป็นห่วงเป็นห่วงค่ะแล้วเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยค่ะเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงแต่วันที่เดินทางมาโรงเรียนนี้พ่อแม่เดินทางมาส่งด้วยเขาก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออลูกลูกต้องอยู่นะเพราะว่ายังมีเด็กเล็กๆตัวนี้น้อยที่ยังรอเราอยู่ถ้าไม่มีเราเด็กเขาก็จะไม่มีครูเพราะว่าครูค่อนข้างน้อยค่ะ
ก็ ค่ะอยากได้อาคารเรียนใหม่อะค่ะเพราะว่าที่ที่เรามีอยู่แล้วนะมีอาคารเรียนจริงๆแล้วมีแค่หนึ่งหลังค่ะมันก็ไม่พอนะคะเพราะว่า มันจะเรียนหนึ่งห้องเรียนก็จะเรียนสองชั้น แล้วก็ถ้าเราได้เพิ่มมาอีกสักหนึ่งหลัง ก็คงจะดีขึ้นนะคะเด็กๆก็จะได้ เรียนเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็การเรียนมันก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ พวกอุปกรณ์การเรียน ถึงแม้ว่าเราจะได้งบจากที่เขาเรียนฟรีสิบห้าปีนะคะแต่มาแต่พูดถึงจริงๆแล้วมันก็ยังไม่พอค่ะแล้วก็พวก โต๊ะเรียนค่ะ นั่งเรียนเด็กๆไม่พอนะบางทีก็ต้องนั่งกับพื้น ปูเสื่อนั่งกับพื้นเขียนหนังสือกันมันก็บางทีถ้านั่งไปแล้วมันก็ ไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะถ้าสมมติว่า โรงเรียนเราได้รับโอกาสนี้ก็อยากให้ผู้ที่ มี มีจิตเมตตาค่ะ ช่วยช่วยอนุเคราะห์โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่กันดารจริงๆอะค่ะ แล้วก็ เด็กๆที่นี่น่าสงสาร ถ้าได้รับความช่วยเหลือตรงนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งอะค่ะ ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะ
นอกจากอาคารเรียนที่ครูหวังแล้ว ครูก็ยังหวังที่จะให้เด็กๆ มีสมุดดินสอไม้บรรทัด และอื่นๆ ครบทางการเรียนของเด็กๆ อย่างในเมืองบ้าง และเมื่อเวลาถึงฤดูหนาว ส่วนใหญ่เด็กๆ จะไม่มีเสื้อกันหนาวกัน มันก็เป็นความทุกข์ของครูอีกนั่นแหละ ที่สงสารเด็กๆ ที่ต้องทนหนาวอยู่กลางป่า ดังนั้นถ้าใครได้ชมรายการในครั้งนี้ แล้วสงสารครู สงสารเด็ก ทำง่ายๆเลย เตรียมเสื้อผ้ากันหนาว สมุดดินสอ และอื่นๆที่อยากบริจาคให้เด็กๆ แล้วติดต่อมายังเรา รวบรวมไว้ และเมื่อถึงเวลาที่เรานัดไป ก็เอามาให้เรา แล้วก่อนฤดูหนาว เราจะขึ้นไปหาเด็กๆอีกครั้ง ทำไมต้องก่อนฤดูหนาวล่ะ ก็เพราะช่วงนี้เป็นฤดูฝน ถ้าเราขนไป ไม่บังเอิญที่ฝนทิ้งช่วง เราก็ขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าฝนทิ้งช่วง พอดีก็โชคดีไป แต่ถ้าทำในแบบของเราที่เรามีประสบการณ์มา ยี่สิบสี่ ปีแล้วล่ะก็ ท่านผู้ชมรวบรวมไว้เถอะค่ะ เมื่อถึงเวลาดีเดย์ก็จะเอามาเลย แล้วเราก็จะเอาขึ้นไปฝากเด็กๆ ถ้าใครมีรถขับเคลื่อนสี่ล้อ อยากไปให้ด้วยตัวเองก็มาร่วมกันได้ แต่ตอนนี้นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว ใครที่อยากจะร่วมสร้างอาคารเรียนให้เด็กๆ เพิ่มทั้งสองโรงเรียนแล้วก็ติดต่อมาได้เลย เรากำลังรวบรวมทุนอยู่ เขาว่าช่วยคนให้มีการศึกษา ให้มีโอกาสในชีวิต บุญสูงมากนะคะ สูงกว่าการสร้างวิหารลอยฟ้าเสียอีกค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้
ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยภาพโดยรวมของโรงเรียนบ้านอุมโละเนี่ยก็ท่านผู้ชมอาจจะดูแล้วเห็นสภาพว่าโรงเรียนก็ดีแล้วเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาคารเรียนทั้งหมดเนี่ยที่เราเพิ่งไปเนี่ย ครูเพิ่งที่จะได้รับเงินบริจาคมาทาทาสีเท่านั้นเองแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่เห็นอย่างที่บอกไปในรายการว่ามันใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่เลยนะครับเต็มที่แล้วแล้วก็มันไม่พอจริงๆในเรื่องของอาคารเรียนนะครับซึ่งซึ่งเราอย่าไปมองหรือว่า ครูเอามาใช้เป็นอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของครูที่เป็นผู้เสียสละนะครับเสียสละจากความสุขสบายเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่ดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาในป่าลึกบางทีเนี่ยเป็นครูผู้หญิงอยู่แค่กันสองคนหรืออยู่คนเดียวท่านผู้ชมครับก็ต้องให้ความปลอดภัยดังนั้นสิ่งที่เราจะช่วยเหลือกันได้เมื่อเด็กต้องการความช่วยเหลือแล้วเนี่ยเราเป็นประชาชนคนไทยด้วยกันเด็กที่นั่นก็คือเป็นเด็กของคนไทยเป็นเด็กไทยครับต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีแต่ เราเนี่ยครับประชาชนและก็เอกชนเท่านั้นที่จะช่วยเหลือท่านผู้ชมถ้าอยากจะช่วยติดต่ออย่างรายการได้ตามที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอบคุณร้านเติมอดีตนะครับที่ให้เสื้อผ้าลุยๆกับผมมานะครับเพื่อที่จะไปสำรวจโรงเรียนในป่าลึก ท่านผู้ชมครับผมบอกตรงบอกจริงๆเลยนะครับว่าโรงเรียนบ้านอุมโละของอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ ที่ผมบอกไปจริงๆครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับสวัสดีครับ
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม
นี้หนูเขียนย้ายเข้ามาเองค่ะ
บ้านอยู่ไกลธุร กันดารโรงเรียนอยู่หลังเขา
เป็นความฝันตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนไม่จบอะค่ะ
มีแต่เราพวกเรา ไม่
ก็คืออยากมาช่วยแล้วก็พัฒนาโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารค่ะ
ใคร
เพื่อมาพัฒนาในด้านการสอนให้กับเด็กที่อยู่ห่างไกลความเจริญค่ะ
อยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู